สวัสดีวัยรุ่นชาว FIFA Online 4 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเปิดนี่เลยครับ Champions Pass ครั้งที่ 34 FC ออนไลน์นะครับผมนะ ครั้งนี้นะครับเสื้อที่ได้มาก็คือเป็น Cute Cat นะ โอ้โห น้องแมวน่ารักเหลือเกินนะครับผมยั่วยวนใจผมเหลือเกินนะครับ บอกเลยว่า Champions Pass นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าเติมที่สุดในเกมเลยนะครับ ยิ่งคนงบน้อยๆนะไม่ค่อยมีเงินมากเท่าไหร่ แนะนำให้เติม Champions Pass แล้วก็ค่อยๆเก็บเลเวลไปนะครับเพราะว่า Champions Pass มันราคาถูกมาก ราคาอยู่ที่ประมาณตีเป็นตัวเงินจริง ๆ ประมาณ 300 บาทแค่นั้นเองนะครับยิ่งตอนนี้มีกล่องเงินเข้ามาอีกแล้วนะครับกล่องเงินราคาประมาณ 350 บาท เติมคู่กันไปนะครับก็ทำให้เพื่อนๆหาเงินไปเสริมทีมกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารับของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ ไปดิ เอาหมุนนานจังวะ เอาเฮ้ยเพื่อนอ๋อ โอเค รับทั้งหมดละแล้วก็เดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยนะครับผมก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง FIFA Online 4 นะครับสามารถเม้นถามที่คลิปนี้ได้เลยหรือว่าคลิปไหนๆของพี่ก็ได้นะครับหรือว่าคลิปไหนๆที่พี่สอนแล้วน้องๆงงนะครับก็เม้นถามได้เลยเนาะแล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับในไลฟ์สดของพี่ทุกวันนะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับจบตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับมาเล่นด้วยกันมาสนุกด้วยกันได้เด้อ โอเคเราก็หมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าได้เงินมาเท่าไหร่แล้วก็ได้ของอะไรกันบ้างนะครับแต่พี่รู้สึกว่าครั้งนี้วงล้ออาจจะไม่ค่อยคุ้มมากเท่าไหร่เลยไอ้วงล้อตรงนี้นะแต่ว่าก็เติมเติมไปนะครับก็รู้สึกว่ามันยังไงมันก็คุ้มอยู่ดีเรื่องเงินเนาะเดี๋ยวเราไปดูเงินกันเลยว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ let's go มารับของกันเลยนะก็อาจจะรับนานหน่อยนะครับเพราะของมันเยอะน้องเข้าใจด้วยนะการีน่าเขาแจกหนักๆกับเพื่อน นะครับผม นะก็ได้พวก SVP มาได้อะไรมานะครับเดี๋ยวเรามารับ SVP ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดเงินกันนะครับว่าได้เงินมาเท่าไหร่บ้าง นะครับเดี๋ยวพี่จะเลือกทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของเงินได้มา 10,000 เฮ้ยทำไมครั้งนี้ได้น้อยเพราะผมรู้สึกว่าครั้งที่แล้วมันได้เยอะน่าจะได้เยอะกว่านี้ปะ หรือว่าได้ราคาประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้แต่ว่า ถามว่า300 บาทกับ 10,000 M ก็คุ้มแล้วนะก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับผมก็เหลือการละกันที่เราต้องไปลุ้นเพิ่มเติมนะครับผมโอเคมาเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะพี่ว่าใบที่เด็ดๆก็คือพวกลุ้นบวก8นี่แหละนอกนั้นก็น่าจะเฉยๆเดี๋ยวพี่จะพยายามรวมๆเนาะรวมไปรวมพวกนี้รวมไปเลย อันนี้ก็รวมก็ได้อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้รวมไปเลยไม่น่ามีอะไร รวมน้อง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มีลุ้นบวก8มาให้เสียวๆหนึ่งใบนะนอกนั้นก็แบบแบบบวก6ถึงบวก8อะน้องน้องก็น่าจะรู้ป่ะว่ามันออกอะไรอะ โอ้แล้วใบนี้ค้างนานแปลกๆโอ้แล้วไปละเป็นสปอตไลท์อ้อฮอ เดียโก้โจต้านะโอ้โห ฟันเดอร์เบกมาทำพื้อเหลา มันก็ลุ้นไม่ค่อยได้อะมันก็ลุ้นได้แค่แบบใบนี้อะนะถ้ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะโอเคเดี๋ยวเราไปใบไอคอนกันก่อนเลยนะครับใบไอคอนไปกุลิตมากุลิตอองลีตอเลสมาให้หมดโอ้โห บาน ซ โอ เค อันนี้ขอไอคอนวะอย่ามาเลย23ฮีโร่ไปกุลิตอองลี ตอเลสออกมาให้พี่หน่อยโอเคเป็นไอคอน ไอ้เฮ้ แคมเบลโอ เคดีนะไม่ใช่บวก0นะ นะโอเคโอ้โหการ์ดนี่คือเราหมดอย่างรวดเร็วนะน้องน้องชายพี่นะครับ ไป ขอบวก5แบบฮาลันได้ไหม ฮาลันไปเลย นอนหนูไปดินอนหนูนานแน่นเนี่ยโอ้แล้วเป็น HG HG โอ้โหใครวะเนี่ยโอ้โหไอ้นี่มาตลอดอันนี้มาตลอดเหมือนล็อกนะ โอ้โหล็อกหรือเปล่าไม่รู้น้องๆดูกันเองนะครับ โอเคเราเหลือ3ใบสุดท้ายแล้วอ๋อ โอ้โหพี่ควรเปิดใบไหนก่อนดีน้องโอ้โหพี่ว่าไปใบกลางแล้วกันนะไป ใบนี้ขอบวก8ก็พอบวก8 ABS มาตอเลสอะไรเงี้ยพี่โดอย่างเงี้ย เราต้องมีคาถาสักหน่อยวะซอบูซอบูเฮซอบูซอบูซอบูเฮซอบูซอบูซอบูไปดีน้อง ขอบอกเอาพอ โอ้โหอีเบ็ด ไม่วอล์กอย่างนี้ก็อ๋อ ไอสัตว์มึงจัดให้กูสนักเลยนะกาลิโน่ โอเค ก็ไม่ การ์ดมันก็ลุ้นยากเนอะมันพี่ว่าถ้ามันการันตีบวก8สัก3ใบโอ้โหแบบนี้คือแบบก็คุ้มไปกันนะคุ้มยิ่งกว่าเดิมอีกนะ แบบว่าเพิ่มราคาสักแบบว่า350 300 400อะไรก็ได้แต่ว่าการันตีบวก8ให้เราสัก3ตัวพี่ว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าเขาให้มาประมาณนี้เราก็ลุ้นประมาณนี้ละกันนะครับโอเค PMC E21 นะครับหรือว่าปีส้มแล้วก็ EBS หรือว่า Best Europe นะครับ Stat 95 นะครับบวก6ถึงบวก8โอ้โหใบนี้ มาหน่อยเพื่อนนะโอ้โหเฮียกูต้องใช้คาถาอะไรครับเนี่ยคาถานารูโตะอะไรเฮีย โอเคมา3 2 1แล้วเขาว่าเลข1แล้วกันไป อีเบ็ด โอ้ มาตลอดนี่มันมาบ่อยจังวะคือแบบคือผมเปิดการ์ดเยอะจนแบบว่ารู้แล้วว่าตัวไหนมันมาบ่อยแม่งเหมือนล็อกนะ โอ้โห มาเรามาถึงใบสุดท้ายของเราแล้วนะครับ Multi Class E21 EBS ปี cap บวก8โอ้โห คือปีนี้ผมขอแบบว่า top top ของปี cap ได้ไหมบรูโน่อะไรอย่างงี้ เอ้ย ไม่ไม่ไม่ เราขอแบบนั้นแล้วมันไม่ได้ดี เราขอแบบสักพันล้านก็พออะไรอย่างเงี้ย ขอแบบหมื่นละบวก8แต่ว่าราคาหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ย นะ ขอแบบ ไอ้พวก R9 พวกบรูโน่เฟอร์นันเดสพวกโรนัลดินโญ่พวกเหยินอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้เลย เออ นะ ไม่อยากได้เลย นะ โอเค เรานับ3 2 1ตรงตรงนี้ละกันปะ ไปเลย ไปเลย ปีอะไร โอ้โห E21 ไอ้สัส ล็อกไม่ล็อก ล็อกไม่ล็อก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอ้โห คือตัวนักเตะนี่ พี่ไม่รู้ว่าจะตีไปสักเท่าไหร่วะแต่ว่าตีให้แบบว่ากลมๆ ขายได้แบบขายแบบกลมเลยนะ ประมาณ 10,000 M อันนี้คือแบบกลมแบบกลมแบบกลมกลมนะ ประมาณ 10,000 M แล้วก็บวกเงินที่เราได้มาอีกประมาณ14,000ได้ประมาณเงินประมาณ 20,000 แล้วกันหักภาษีแล้วนะครับ ได้เงินประมาณ 20,000 เงิน 20,000 ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแค่การเติมแค่ 300 บาทนะครับผมก็ยังไงน้องๆลองไปเปิดกันดูได้นะครับ ได้ตัวอะไรมาอวดพี่ด้วยนะครับผมคิดว่าน้องๆน่าจะโชคดีกว่าพี่เป็นล้านเท่าอยู่แล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันยังไงไว้เจอกันใหม่ See you again next time ครับผมเจอปืนครับ
Yeah.